ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหนูน้อยกู้อีจู้ครับ วันนี้เราอยู่กับน้องเกิ้ลวัย5 ขวบที่พิชิตเกมของเราไปแล้ว1เกมด้วยกัน ส่วนในเกมที่ 2 นั้น น้องเกิ้ลจะต้องทำให้พี่ๆดาราทายให้ได้ว่าคนในห้องปริศนานั้นคือใครกันแน่ ซึ่งคนในห้องปริศนาของเรานั้นก็คือพี่มอริสเคนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าการตอบครั้งสุดท้ายนั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันเลยครับ
ใช่ไหมลูก
ใช่พี่บอยไหมลูก
ใช่ที่แบบว่าทำท่าเหมือนพี่บอยไหมลูกแบบชิคเก้นชิคเก้เหมือนในหนัง
เกินชิเกอร์
เขาตัวใหญ่ๆแบบผู้ชายเขาแบบ ใช่ไหม
อ๋อใช่ไหมลูกใช่ไหม
เขาทำเสียงก็เหมือนเป็นตุ๊ดอยู่นะคะ
ปากใหญ่ๆไหมลูกปากใหญ่ๆไหมปากใหญ่ๆปากใหญ่ๆแล้ว
ผิวไม่ขาวใช่ไหมลูกผิวไม่ขาว
ที่ออกน้ำตาลน้ำตาล
จมูก
เออเนี่ยบอยก็ไม่ขาว
ออกน้ำตาลน้ำตาลเข้มๆหน่อยเนาะชิโกโนะ
พี่มอริสเค ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมลูก
มอริสเค
อ้าวทำไมสายหน้าแบบนั้นล่ะครับ สรุปว่ารู้จักพี่มอริสเคหรือเปล่าเนี่ย แบบนี้จะผ่านเกมที่2นี้กันยังไงล่ะครับ
ที่เต้นกับพี่เจอ้าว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 
เออได้
ใครจะไปรู้จักเพลงนั้นนะคะ
ดำดำ ใครจะไปรู้จักเพลงนั้นล่ะคะ
รู้จักแต่
ร้องไม่เป็น
เออ ยกมือมา
ตกลงตอบว่า
พี่มอริสเคค่ะ
มอริสเค
เขาเล่นบทนี้ ใช่
ถูกหนูรู้จักคุณมอริสเคไหมลูก
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จักเลยเดี๋ยวถูกไม่ถูกประตูเปิดมาแล้วเดินออกมาเลยประตูปริศนาเปิดออกมาเป็น
หวุดหวิดทีเดียวครับ เอาพี่ๆดูหน้ากันให้ชัดๆครับ
มอริสเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกต้อง
เก่งมาก
โอ้โหหาอยู่อย่างนานเลยอะ
กูจะถามเขาว่าตัวใหญ่ไหมสูงไหมเขาก็บอก
ไม่คิดถึงเลยใช่ไหมนี่แหละพี่มอริสเคหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละ
อย่างนี้แหละค่ะ
นี่โอ้ถ้าอย่างนี้โอ้นี่โอ้ต้องยืมผมเป็นฝอยขัดหม้อพี่บอยไม่เป็น
ใช่แล้ว
ว่าไงนะเพื่อนพี่เป็นอะไรนะคะ
อะไรนะ
ฮะ ป่าพี่เป็นทอม พูดตรงไหนนี่เป็นทอมฮะ
แม่เด็กที่ใช้ชื่อ
ไม่มีนี่ด้วย
ไม่มีแบบโกหกเลยเนาะ
ไม่มีนมไม่มีนมด้วยไม่มี
ไตตื้อจริงๆ
บอกลองนะฮะในเกมที่2นะฮะถูกต้องนะครั
เก่งมาก
บ ขอบคุณพี่มอริสเคด้วยนะฮะขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับอ้าวของรางวัลนะครับมามีโปโกะมาเลยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับ
โอ้
เครื่องเสียงใหญ่โตเลยระวังระวังระวัง
เคียง เครื่องเสียงเครื่องเสียงอ่ะ
ของทั้งหมดนี้เป็นของน้องเกิ้ลนะครับลูกถ้าชี้นะฮะ
ด้วย
แต่ถ้าผู้ใหญ่นี่ เห็นไหมเครื่องเสียง AJ
โอ
สวยสดงด้งามถ้าชี้อันนี้ให้พี่เขาไป
ดูทำหน้าโอ้โห
ถ้าชี้อันนี้ก็เป็นของหนู
เอาเลยน้องเกิ้ลเอาเลยลูก
เดินไปเลยนะจะชี้ให้ใครนะครับ 1
เอาเลย
มีมังคุด
2เดินไปนะครับ
มาเลย
ปึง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 จะชี้แล้วครับ ชี้ให้ใคร
เสียงใสเชฟบะ
ชี้ให้ใคร
หน่อยครับพูด
ขอบคุณค่ะ
น้องเกิ้ลค่ะ
ชี้แล้ว
โอ้ชี้แล้ว
ผู้ใหญ่อดนะครับจะได้อะไรหยิบเอาเองนะครับ
ค่อยๆคิดลูกค่อยๆคิด
ตุ๊กตาเอาก็คิด
ไปได้ทีเดียวนะครับเอาหยิบแล้วครับ หยิบโอ้โหตอนนี้ตุ๊กตาหมีเอาแล้วครับเอาอีกไหมเอาอีกได้อีกเองบอกได้
เอาอันไหนอีกลูกอันไหนอีกลูก อันเอาอีกลูก
หมดยัง
ไหวไหมลูกอ่ะ
ไหว
ค่อยๆนะลูกอ่ะเอาเลยแล้วโอ้
ไปเลยไปเลย
ไปแล้ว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 ค่อยๆค่อยๆค่อยๆไปแล้วครับ
โหโอ้โห โอ้โห
เอาของออก
เอาเลย
อึ๊บอึ๊บอึ๊บ เอาแล้วครับทั้งหมดนี้เป็นของน้องเกิ้ลแล้วครับ อ่ะเดินไปหา ชิโกะแล้วหยิบของให้ชิโกะหนึ่งอย่างไป
นี่
ไปเดินไปหาชิ
หยิบ
ไหนจิ
โกะลูกไป
ลำโพงให้ไปเลยลูก
โกะอยากได้ไหนลูกจิโกะอยากได้ไหน
เอาอะไร
เอาไหนเอาไหน
อ่ะ
จิโกะเอาไหนอันนี้เหรอคะ
โอ้ให้ชิโกะชอบไหมครับลูก
ชอบไหมคะลูก
ชอบนะครับให้ชิโกะไปแล้วนะครับ ขอบคุณชิโกะครับชิโกะมีข้างล่างอะไรอ่ะข้างล่างอะไรอ่ะ
แหมอุตส่าห์แอบหนีบเอาไว้ด้านล่างแล้วนะเนี่ยลุงปัญญาดันเห็นซะอีกมันติดมือขึ้นมานะคะลุงปัญญา
เอาละครับมาดูกันต่อไปเลยนะฮะหนูน้อย
กู้อีจู้
เอ้าหนูเกิ้ลพร้อมแล้วนะ ได้มาแล้ว2เกมนะ ต่อไปเป็นเกมที่3นะ
คุณปัญญาคะ
ขา
ก่อนจะเกมที่3ขอเพลงที่3ด้วยได้ไหมคะ
เขามีหลายเพลงค่ะเขามีหลายเพลง
นี่มีอีกเหรอมีหนูมีเพลงอีกเหรอ
มีอีก
มี
อ้าว1 2 3
ซาซาดีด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 ีดา
ครูปัญญากลัวเอวตรงนี้มันจะหักมากเลย
รักเอ่
โอ้มีรักเอ่ย
ยรักเอ่ยก็เคยดูผู้คนรักกัน
นี่
เด็กแต่มอ
โอ้โห
ง คนเหล่านั้น เห็นแล้วฉันไม่เข้าใจ เธอมีเหตุผล ที่ชัดเจนอะไรมันดีไม่ดีที่คอยมองเห็น แบบ
ทั่วเลยนะเนี่ย
รักแล้วจะยังไง รักแล้วจะเป็นยังไง
โอ้ยเอาละพอแล้วนะพอแล้วนะน้องเกิ้ลนี่เกมนี้เป็นเกมที่3แล้วนะ
เดี๋ยวได้เหรอ
เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์อะไรพร้อมไหมลูก
พร้อมค่ะ
ไปเลยนะฮะประตูจ๋า
ค่ะ
เปิดให้หน่อยขอให้โชคดีครับ
ประตูจ๋าเปิดให้หน่อยจ้า
เปิดแล้วครับไปดูนะครับว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรครับ เข้าไปแล้วครับ รอผลครับว่าจะถูกไม่ถูก
โอ้โห ไม่รู้ว่ากำลังอึ้งกับเหตุการณ์อะไรอยู่ครับ
สวยจังเลย
โอ้โห นี่มันงานบุญบั้งไฟของจังหวัดยโสธรนี่ครับดูให้ดีๆแล้วไปอธิบายให้ได้โดยเฉพาะบั้งไฟที่มีหัวพญานาคติดอยู่นั่นแหละครับดูแล้วไม่น่าจะยากครับสำหรับเกมนี้
มาแล้วอุ้ยเป็นยังไงบ้าง เจอ
สวยมากเลย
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 พี่เหรอลูก
ไม่ใช่ค่ะในนั้น
อ๋อในนั้น
ตอนแรกมันจะดำๆไง
สวยมากผู้หญิง
ค่ะ
ข้อหนึ่งก็ดำข้อสองก็น้ำตาลดำๆเข้มๆครั้งนี้สวยมากเลยเหรอ
สวยมากเลยเหรอคะ
ค่ะ
เอาแล้วครับเชิญเลยครับ
คืออะไรคะลูกข้างในเป็นยังไง
มี ผู้หญิงลามมาค่ะ
อ๋อ
รำยังไงดูมือเขาหรือเปล่าลูก
ก็
แล้ว
อ๋อมีน้อยมีน้อยด้วยอะไร
เฮ้ยมีย่อด้วยมีย่อมีย่อ
ตอนหนูออกมาเขาหนูก็เห็นหัวมังกรที่คนถือ
อย่างนี้ไหมลูก
มังกรหรือพญานาคลูก
เฮ้ยอีสานพญานาค
หนูรู้จักพญานาคค่ะแต่มันไม ไม่ใช่พญานาคค่ะมันเป็น
อ้าวพี่
โอ้ไม่ใช่
มังกรค่ะ
ยา
พญานาค
นานจากง่ายจะกลายเป็นยากซะแล้วล่ะครับน้องเกิ้ลของเรานี่ดูหัวพญานาคกลายเป็นหัวมังกรไปซะแล้วครับคุณผู้ชมงานนี้คงต้องเข้าไปในห้องปริศนากันอีกหลายรอบแล้วครับ
ผู้ชายถือหัวมังกรเหรอลูก
จะเป็น ค่ะจะเป็นแบบยาวๆแล้วก็จะมีหัวมังกรอยู่ข้างหน้าค่ะและอีกคนนึงก็จะเป็นผู้ชายเป่าขลุ่ยอะค่ะ
แห่มังกร แห่มังกรนี่จีนแล้วนะ
เสื้อผ้าเขาแบบไทยๆอะค่ะ
ไทย
ไทยๆ
เขาจะมีแบบใส่แล้วมันจะเป็นเหมือนใบไม้เล็กๆมัน
แบบไหน ลำ
อ๋อ
จะเป็นสีเงินเงิน
ไอที่เป็นกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้ใช่ไหมลูก
ค่ะค่ะค่ะ
ที่เสียบหัวไงพี่ที่เสียบหัว
โอ้โหให้ข้อมูลเก่งมากให้ข้อมูลเยอะมากเลยน้องเกิ้ล
ที่เสียบหัวกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งอ่ะ ไม่เหนือก็
พี่
ไม่
อีสาน
อีสานแห่
เออมีมังกรอีกมังกรมาจากไหนเนี่ยนครสวรรค์ทำอะไรตุ๊จีน
มังกรมีมังกร ตุ๊จีนใช่ไหมใช่ไหมตุ๊จีนนะ
ตุ๊จีน
ยกมือมา
เอามา
ตุ๊จีน
ตุ๊จีนตุ๊จีน
ตุ๊จีนตุ๊จีน
ตุ๊จีนก่อนเลยตุ๊จีน
ยกมือมาแล้วเรียบร้อยถ้าถูกครั้งแรกนี่ถือว่าพี่เขาจะเก่งขึ้นเรื่อยๆเลย เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์
เออมังกรไงมีมังกร
มังกร
มังกรก็คือ
นครสวรรค์
นครสวรรค์
ตุงแจตุงแจ
ตุ้งแช่ตุ้งแช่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 
ตุ้งแช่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 
ใช่ไหมลูก ตรุษจีน
บะบะ
ตุ๊จีน
ตอบมาแล้วเรียบร้อย
ตุ๊จีนถือคนถือมังกร
คำตอบก็คือ ก็ต้องถูกสิ
ถูกสิ
ผิด
เฮ้ย
อ้าว เนี่ยคิดแล้วเชียวเพราะมีคุยไง
เอายังไงดี
อุ้ยไม่ใช่นครสวรรค์ตัดตุ๊จีนไป
มาน้องเกิ้ล
ตุ๊จีนไม่ใช
เลือกใครดี่เลือกใครดีไปหาไปแล้วไปแล้วจะเลือกใครครับไปช่วยหนึ่งคนครับมีทั้งคนเก่าคนใหม่ให้เลือกนะครับ เดินเข้าไปแล้วครับ ไปเลือกใครครับ
บังไฟก็ไม่มีพญานาคแมวไหม
พี่เค้กมาทางนี้เลยครับทั้งคู่เลยครับมาโอ้โหตะกี้เป็นคู่เต้นกันอยู่แล้วมานี่เลยครับมานี่เลย เนี่ย5 ขวบของเค้กอายุกี่ขวบครับ
6
6รู้ด้วยเหรอ
หนูเคยบอกค่ะ
อ๋อบอกเขาอ่ะไปเรียกประตูเลยลูกไป ไปทางไหนไปทางไหน
พูดพร้อมกันนะพี่นะ
เอาช่วยกันช่วยกันช่วยกันอาจจะเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ประตูจ๋าเปิดหน่อยจ้า
เอาไปดูครับจะเห็นอะไรครับนี่เป็นเหตุการณ์อะไรนะครับครั้งที่2แล้วนะครับ
โอ้โห
คราวนี้สังเกตที่หัวพญานาคให้ดีๆนะครับน้องเกิ้ลครั้งนี้มีน้องเค้กเข้ามาช่วยดูอีกหนึ่งคนไม่รู้ว่าจะช่วยได้มากน้อยแค่ไหนครับและนอกจากตัวบั้งไฟแล้วก็ยังมีแคนนี่เลยครับที่พอจะช่วยพี่ๆดารานั้นนึกถึงว่างานนี้เป็นงานแห่ของชาวอีสานได้แน่ๆ
ขาไปด้วย อะไรอ่ะ สะพายเขาสะพายอะไรข้างหลัง กีตาร์
นานเอาอีกแล้วครับขืนออกไปบอกพี่ๆดาราว่าเห็นกีตาร์อยู่ด้วยนั้นงานนี้ไม่จบง่ายๆแน่นอนครับหนูน้อยเกิ้ล
เขารู้เหตุการณ์
เอาละครับประตูแง้มมาแล้วครับเปิดมาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้โห
ผู้ชายคนที่ถือ
เค้กยิ้มใหญ่เลยเขายิ้มใหญ่เลยง่ายง่ายหรือยากลูก
ง่าย
ง่ายพูดว่าง่ายเลยแน่นอน
ง่าย ง่าย
ถูกแน่ๆเชิญ
มีอะไรลูกมีอะไรลูกหนูเห็นอะไรหนูเห็นอะไร
คนที่ถือหัวมังกรเนี่ยเขาจะมีแบบกีตาร์ไทยห้อยไว้ด้วยนะคะ
เป็นยังไงล่ะครับพี่ๆรู้จักหรือเปล่า
แล้วผู้ชายที่ถือขลุ่ยเขาจะเป็นขลุ่ยโดเรมีที่ยาวๆที่สมัยไทยค่ะค่ะ
คุยหรือแคน
ค่ะ
คุยหรือแคนลูกแคนหรือเปล่า
นี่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 อย่างเงี้ยไปลูก
คล้ายๆสมัยไทยอะค่ะที่เขาเนี้ยเขาใช้เสียงของปากเขาเป่าเอาค่ะ ค่ะ แล้วมันจะ ยาวๆด้วยนะคะ
คงเป็นการลำแหละพี่เขียวหนูว่าคงการลำแล้วหนู
ลำนั่นแหละ
แล้วเวลาเขาลำตอนแรกเขาก็จะลำแบบเนี้ย
ดูมองลักษณะคนเป็นอีสาน
ลำสวยก่อนแล้วค่อยเร็วขึ้นเร็วขึ้นใช่ไหมคะ
แล้วก็
ไปเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ค่ะแล้วก็พอไม่ใช่ค่ะทำแบบนี้ก่อนและก็ค่อยๆนั่งแล้วก็แบบเนี้ยค่ะ
นี่มาลูก
เซิงกระติบ
ค่ะ
ตึงตะจริงจังจริงจังจริงจังจักจริงจังจริงจังจริงจัง
นะ
ค่ะ
ตลกอีสาน
อีสาน
อ่ะเราเรียนก่อนนะถ้าอีสานนะ
มี อะไรบ้าง
อีสานอ่ะ
อีสาน พญานาค
แห่พญานาค
แห่พญานาคบุญบั้งไฟ
บุญบั้งไฟ
แห่นางแมว
แห่นางแมว เสริง
เสริงกระติบ
กระติบหมอลำซิ่ง
เป็นครั้งที่สองนะสำหรับในข้อนี้
แล้วแต่
ผิดได้ 2 ครั้ง
เสริง
เสริง
ครั้งที่3นี่ห้ามผิด
กระติบนะ
ขอให้ได้
บุญพเวทเสริงกระติบอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
พร้อมไหม
เสริงกระติบ
ตอบว่า
แพนเค้กตอบนะคะ
โอ้โหแพนเค้กมั่นใจตัวเองมากเรียกตัวเองแพนเค้ก
แพนเค้กว่าเป็นเซิงน่าจะเป็นเซิงค่ะก็คือหน้าถ้าทางอีสานเนี่ยแพนเค้กว่าน่าจะเป็นเซิงกระติบ
ใช่
สบ
ตอบไปแล้วเรียบร้อยคำตอบก็คือ เก่งจริงๆผิด
โอ้ย
ไม่ถูก ไม่ถูกนี่เป็นครั้งสุดท้ายอีกครั้งหนึ่งแล้วเอาให้ถูกให้ได้
หนูไปดูดีๆนะว่ามังกรหรือพญานาค
ไปดูดีๆลูก ว่ามังกรหรือพญานาค
ค่ะ
อ้าวเข้าไปเลยครับ
ไป
เข้าไปดูแล้วครับเข้าไปใหม่ครั้งนึงนะครั้งสุดท้ายครับ
ประตูจ๋า เปิดหน่อยจ้า
เอาไปแล้วครับ
แหมนี่ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับยังห่างไกลงานบุญบั้งไฟซะเหลือเกิน
เปลี่ยน
โอ้โหคราวนี้ได้จุดให้ดูกันเลยครับอ้าวถ่ายไม่ถูกก็ให้มันรู้ไปบั้งไฟจะลอยขึ้นฟ้ากันอยู่แล้ว
จุดอะไรอะคะ
โอ้โหไม่ต้องตกใจครับหนูน้อยเกินพี่เขาแค่จะจุดบั้งไฟขอฝนเท่านั้นเองหนูแค่จำไปเล่าให้พี่ๆดาราฟังก็พอแล้ว